ในขณะนี้นี่มีข่าวด่วนจากทาง
ข่าวดีด้วยข่าวดีเกี่ยวกับ
จังหวัดเชียงใหม่
ใช่แล้ว เดี๋ยวเรากลับไปคุยกับพี่อุ้ยกันอีกครั้งนะคะ
นะคะ
ว่าพี่อุ้ยมีข่าวดีอะไรมาบอก
ค่ะ
แต่ว่ามาพูดถึงขสมกกันก่อนเมื่อสักครู่นะคะมาเน้นย้ำกันอีกครั้งที่บอกว่าเด็กๆขึ้นฟรี
ใช่ อืม ค่ะ
คือเด็กๆที่อายุต่ำกว่า สิบห้า ปีนะคะ ขึ้นฟรีเลยและที่สำคัญสามารถขึ้นไปเที่ยวได้ครบทั้ง สามสิบสาม จุดที่เขามีการจัดกิจกรรมกันทั่วทั้งกรุงเทพมหานครนะคะ มี หกสิบ กว่าสายรถเมล์นะคะมีการเพิ่มเที่ยวรถมีการเพิ่มความถี่ด้วยนะคะ
ใช่
แล้วก็สามารถเอ่อเข้าไปดูเส้นทางได้นะคะ ทาง Facebook ของขสมกพร้อมบวก ทางฮอตไลน์สายด่วน หนึ่งสามสี่แปด รวมถึงเว็บไซต์ของขสมกด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ อย่าลืมนะคะ จดไว้เลย หนึ่งสามสี่แปด นะคะ สามารถที่จะสอบถามเส้นทางการเดินรถได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวขณะนี้นะคะ คุณอุ้ยธีรพงศ์อยู่กับเราแล้วค่ะ ผู้สื่อข่าวสททเชียงใหม่ค่ะ คุณอุ้ยคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ พี่อุ้ยเห็นว่ามีข่าวดีข่าวด่วนข่าวไวที่พี่อุ้ยอยากจะมาบอกเล่าให้เรา
ค่ะ จากเชียงใหม่เลยสดๆร้อนๆ
ครับ
ค่ะ
อ๋อเป็นเป็นเรื่องที่เมื่อกี้เราคุยกันนะครับ กับเรื่องพรบอากาศสะอาดนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง
ค่ะ
แน่นอนว่ามันมีการพูดถึงเรื่องพรบอากาศสะอาดเนี่ยมาสักระยะแล้ว แต่ว่าล่าสุดนะครับ ก่อนที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะเข้าห้องประชุมที่กองบิน สี่หนึ่ง ห้องประชุมเตชะตุงคะเนี่ย
ค่ะ
เราจะเห็นแวบๆว่าท่านนายกเนี่ยสลับไปไหนสักที่หนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับมานะครับ
อืม โอ้ท่านเซ็นเอกสารกันตรงนี้เลย
อันนี้ อ่าใช่เขาเซ็นกันสดๆหน้าห้องประชุมเลยนะครับซึ่ง
<laughs> ค่ะ
เป็นเอกสารเกี่ยวกับอะไรคะ
ตรงนี้ต้องบอกว่า เป็นเอกสารที่สำคัญ เพราะว่าเป็นร่างพรบอากาศสะอาดนะครับ ที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยร่วมลงนามก่อนที่จะส่งเข้าสู่การประชุมสภานะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งพรบอากาศสะอาดฉบับนี้นะครับ เป็นของร่างของพรรคก้าวไกล ซึ่ง
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีประเด็นที่พูดถึงกันในสภานะครับ ถ้าจำกันได้เนาะเรื่อง
ค่ะ
ของการคุยกันในสภาว่า เอ๊ะทำไมรัฐบาลถึงไม่ลงนามในพรบอากาศสะอาด หรือว่าทำไมไม่ผลักดันกฎหมายฉบับนี้เนี่ยจริงๆตอนนี้ผลักดันแล้วนะครับก่อนหน้านี้เนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
อาจจะต้องมีการพิจารณาดูเนื้อหากันอย่างละเอียดถี่ถ้วน เพราะอะไรเพราะว่าประเด็นสำคัญคือการลงนามของท่านนายกรัฐมนตรีเพื่อเสนอร่างดังกล่าวเข้าสู่ที่ประชุมสภาเนี่ยมีส่วนสำคัญ เพราะถ้ารัฐบาลเป็นผู้เซ็นหรือว่ามีผู้เสนอเนี่ยมีส่วนมีท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยร่วมลงนามไปด้วยเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับแล้วก็ร่างตัวนี้เนี่ยเราน่าจะได้ไปเห็นรายละเอียดกันเต็มๆเนี่ยในสภาแน่นอน
ค่ะ
รวมถึงใครที่อยากจะอ่านร่างตัวนี้นะฮะสามารถหาดาวน์โหลดได้ด้วยนะครับเพราะว่าร่างตัวนี้เนี่ยถูกเผยแพร่มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่ก็เดี๋ยวคงไปเห็นรายละเอียดเพิ่มเติมกันในสภาแน่นอนว่าจะมีการอภิปรายถึงร่างพรบตัวนี้กันอย่างไรปรับแก้กันอย่างไร
อืม
เพราะว่าแน่นอนนะหลังจากที่รัฐบาลเนี่ยส่งเข้าไปในสภาที่ประชุมสภาแล้วเนี่ยส่วนที่จะเกิดขึ้นคือการพิจารณาร่วมในสภานะครับ ว่าจะออกมาเป็นอย่างไรจะมีการปรับแก้ตรงไหนในวาระใดๆบ้างตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดสดๆร้อนๆเลยนะคะจากจังหวัด
ครับ ใช่แล้วครับ
ใช่ค่ะ
เชียงใหม่
ขอบคุณพี่อุ้ยด้วยนะคะที่ส่
ครับ
อืม
งข่าวด่วนมาให้เราแบบนี้นะคะ
เนี่ยแหละมาอัปเดตกันแบบนี้เลยนะคะ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ